เปิดโลกรับข่าวสารกลับมาแล้วครับ
สำหรับครอบครัวข่าวเด็กในเบรกที่ 2 นะครับ
วันนี้พี่อมจะพาเราไปทำอะไรไปพบกันที่นกกระจิบนิวส์
ไม่นิดเดียวเองแค่2 ลูกเองอ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆโอมเล่นเกมจนลืมไปเลยนะครับเนี่ยว่าถึงเวลาของนกกระจิบนิวแล้วเอายังไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าตัวเองจะเริ่มติดเกมแล้ววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปหาอดีตนักติดเกมจนที่ไม่ยอมออกจากบ้านแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทางที่ดีขึ้นได้แล้วครับ และนี่แหละครับก็คือสถานที่ที่เรานัดโค้ชเคียงเอาไว้ตามผมเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ สวัสดีครับโค้ชเคียงตอนนี้นะครับผมก็กำลังอยู่กับโค้ชเคียงแล้วนะครับโค้ชเคียงครับการติดเกมนี่อย่างไรครับเป็นยังไง
ก็คือว่าเริ่มต้นจากการที่ผมไปเล่นคอมพิวเตอร์เกมออนไลน์แล้วก็แบบสนุกมากเจอเกมที่ชอบได้เพื่อนได้สังคมใหม่ก็เลยเล่นมากเกินไปอะครับ
และเมื่อไหร่เหรอครับ
อ๋อเมื่อมาสัก7 ปีที่แล้วตอนที่เข้ามหาลัยครับเจอเพื่อนชาวเกาหลีครับ
อ๋อแล้วผลกระทบจากการติดเกมนี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็คือทำให้ตัวของผมเองเนี่ยได้แบบเล่นเกมวันหนึ่งเป็น10 ชั่วโมงแล้วทำให้การเรียนเนี่ยเสียเรียกว่าตกต่ำลงมากเลยไม่ไปเรียนหนังสือเลยอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันแล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยมากขึ้นไป20-30 กิโลแล้วก็ช่วงนั้นนะครับทำให้คิดลบมากด้วยในชีวิตครับ
อ๋อแล้วทำอย่างไรถึงเลิกเกมได้ครับ
อ๋อทำยังไงให้เลิกเล่นเกมได้นะครับก็มีคำตอบเดียวก็คือไม่เล่นมันครับแต่ว่าที่ผมเลิกได้เนี่ยเพราะผมรักพ่อรักแม่คือมีวันหนึ่งเนี่ยผมกลับมาที่บ้านตัวเองแล้วก็เจอแม่เนี่ยตอนตีหนึ่งแม่ก็รอผมอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบผมเคาะประตูครับก็คิดว่าเด็กที่บ้านเนี่ยแม่บ้านจะมาเปิดให้แล้วเปิดเข้าไปก็จ๊ะเอ๋เจอคุณแม่ปรากฏว่าแม่ผมเนี่ยยืนรอตรงนั้นน่ะ3-4 ชั่วโมงไม่ยอมนอนเลยแล้วผมก็เจอท่านผมก็ไม่พูดกับท่านก็ขึ้นไปบนห้องแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าเอ้ยแบบแม่มารอทำไมอ่ะทำให้เรารู้สึกผิด คือระยะหลังเนี่ยผมก็เห็นตลอดเลยว่าแม่ผมเนี่ยทุกข์ใจมากจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแม่มาเล่าให้ฟังบอกว่ารู้ไหมว่าป๊าป๊ามาม่าเนี่ยนอนร้องไห้จับมือนะตอนกลางคืนเนี่ยไม่รู้ว่าเคียงเนี่ยไปไหนตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าความรักแม่ผมอยากให้พ่อแม่เนี่ยมีความสุขผมก็เลยตัดสินใจว่าผมอ่ะต้องเลิกเล่นเกมครับ
แล้วหลังจากเลิกเล่นเกมแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับ
โอ้เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเลยหลังจากเลิกเสร็จเนี่ยผมลดน้ำหนักลงได้30 กิโลผมสามารถจะไปออกรายการตีสิบได้เพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่อาจจะติดเกมอยู่แล้วก็มีผู้ปกครองหลายๆคนโทรเข้ามาหาผมผมก็ให้คำแนะนำในการที่จะทำให้เขาเนี่ยช่วยลูกเขาให้เลิกติดเกมได้อย่างแรกต้องรู้ก่อนนะครับว่าเริ่มต้นที่ตัวพ่อแม่เองครับถ้าอยากให้ลูกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่เริ่มต้นที่ตัวลูกครับ
อยากจะฝากอะไรกับเด็กๆที่ตอนนี้ติดเกมบ้างครับ
ครับก็คือสิ่งที่อยากจะฝากกับคนที่ติดเกมอยู่นะครับคือเกมเนี่ยครับมีข้อดีและข้อเสียเล่นเกมได้ครับแม้แต่ตัวผมเองปัจจุบันเนี่ยผมก็เล่นเกมอยู่แต่เป็นเกม iPhone ที่แบบผมไม่ติดเล่นวันหนึ่งสัก10-20 นาที อยากจะให้ลองคิดถึงหัวอกของพ่อแม่ดูครับว่าถ้าวันนี้ความสุขเรามีอยู่10ส่วนใช่ไหมครับให้กับตัวเองถ้าเกิดเราเล่นเกมทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วพ่อแม่มีความทุกข์เราจะแบ่งความสุขให้กับพ่อแม่สักกี่ส่วนดีครับอาจจะเล่นเกมน้อยลงครึ่งนึงแล้วหาทางที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความสุขได้ดีไหมเพราะผมเชื่อมั่นว่าทุกๆคนนะครับมีความรักพ่อแม่นะครับแล้วก็ปรารถนาดีต่อท่านก็อยากจะให้หาสมดุลเกมสมดุลชีวิตเล่นแต่พอดีใช้แต่ด้านดีของเกมแล้วการเรียนก็ไปได้สวยนะครับแล้วทุกคนก็มีความสุขครับ
ต้องขอขอบคุณโค้ชเคียงมากๆเลยนะครับที่ให้ข้อคิดดีๆกับเด็กอย่างเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังความคิดเห็นของผู้ประกาศข่าวเด็กกันว่าเขาเล่นเกมกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เล่น Cookie Run อยู่ค่ะ แล้วก็เล่น ไม่บ่อยมากนะคะ ก็จำกัดเวลาค่ะ แค่บางครั้งถ้าเกิดเริ่มปวดตาแล้วก็ต้องหยุดค่ะ ค่ะ ข้อดีของการเล่นเกมนะคะ ก็คือทำให้มีความสุขเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานนะคะ ก็ได้ผ่อนคลายลงด้วยละค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือทำให้เราเป็นเทคโนโลยีซินโดรม ปวดตาตาเสีย หรือบางครั้งอาจจะตาบอดได้เลยค่ะ
ตอนนี้ผมเล่นคุกกี้รันอยู่ครับ เล่นวันละ2ครั้งครับ แล้วก็ข้อดีของการเล่นเกมก็คือทำให้เราผ่อนคลายครับ หลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้ว ข้อเสียของมันก็คือถ้าเล่นมากๆ จะทำให้เราปวดหัวได้นะครับเพื่อนๆ
ของน้องชิโกะนะคะ ชอบเล่นเกมคุกกี้รันค่ะ แต่เล่นไม่บ่อยมากนะคะ ปกติคุณแม่ของน้องชิโกะเขาจะเล่นแทนค่ะ และข้อดีของการเล่นเกมนะคะ มันก็คือการทำให้เราเพลิดเพลินไปกับความสนุกสนานค่ะ ข้อเสียนะคะทำให้นิ้วล็อกค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ทำให้ปวดตาแล้วก็ปวดมือแล้วก็ปวดนิ้วด้วยนะคะ
ก็เกมที่ผมเล่นอยู่นะครับก็คือเกม Cookie Run ครับก็เล่นไม่บ่อยมากนักนะครับเล่นเฉพาะเวลาที่เบื่อๆครับ โดยข้อเสียนะครับของการเล่นเกมนะครับนั่นก็คือทำให้เรามีอารมณ์ร้อนเป็นเหตุของการทะเลาะครับแล้วก็สำหรับข้อดีก็เป็นเหมือนการผ่อนคลายก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากฝากไปถึงเพื่อนๆนะครับ ว่าเกมนะครับปันคิดว่าก็เป็นเหมือนสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะครับที่เมื่อเราเดินเข้าไปเล่นมาแล้วเนี่ยสามารถเลิกได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีนะครับเพื่อนๆก็คนไหนที่ติดเกมเนี่ยนะครับก็ลองอย่าพยายามที่จะไม่เล่นเกมเลยก็ค่อยๆลดลงมานะครับแล้วก็หากิจกรรมอื่นมาแทนอย่างเช่นการเล่นกีฬาครับหรือไม่ก็เป็นการทำอาหารการวิ่งเล่นกับเพื่อนน่าจะดีกว่านะครับ
เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับเกมเล่นได้แต่ว่าจะต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับและครั้งหน้าโอมและนกกระจิบนิวจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณน้องโอมมากๆเลยนะคะสำหรับนกกระจิบนิวส์ในวันนี้ค่ะสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาของ
เด็กอาสา